สวัสดีครับพบกับ Prommin DIY อีกแล้วนะครับวันนี้ ผมจะมาสอนทำใบพัดเครื่องสูบน้ำจิ๋วกันนะครับ ทำแบบนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดูครับ นี่ครับทำเป็นแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ คล้ายกับแบบนี้เลย เดี๋ยวผมลองดูขนาดก่อนนะครับว่าตัวนี้พอดีไหม นี่นะครับขนาดของ ตัวนี้ก็พอดีเลยนะครับของใบพัดตัวนี้ ผมจะมาตัดให้ดูกันนะครับว่าจะเป็นไงสูตรยังไง รอดูกันเลย ผมก็จะทำเป็นแบบนี้เลยนะครับ2ใบนี่ครับเห็นไหมครับอันนี้เป็นลวดเชื่อมทองแดงนะครับ 2.5 มิล เราก็จะมีเป็นตัวนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับเป็น ตัวเวลาแบบเราเทียบเอานะครับว่าขนาดเท่าไหร่เนี่ยพอดีกับรูในท่อเลยนะครับเป็นแหวนนะครับแหวนอะไรก็ไม่รู้นะครับ หรือว่าลองหาเป็นเหรียญดูก็ได้นะครับหาพวกเหรียญบาท2บาทก็ได้ครับลองหาดู อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะมีสังกะสีนะครับ สังกะสีที่ผมได้มาก็จะเป็นประมาณนี้นะไม่หนามากนะครับเห็นไหมครับ ไม่เหมือนตัวเก่าผมนะตัวเก่าผมอย่างหนาเลยนะตัวนี้ ใบนี้นี่ถ้าบิดใช้มือบิดอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องครีมอย่างเดียวนะครับ แต่ถามว่าทนไหมทนมากนะใบนี้นะครับผมขี้เกียจใช้นะครับ เพราะว่าเวลาเจียเวลาอะไรก็ต้องใช้ลูกหมูนะเป็นตัวเจีย <laughs> มันก็จะยากตรงนี้นะครับ มาเริ่มการตัดแกนเหล็กก่อนเลยนะครับ นี่นะครับคือลวดเชื่อมทองแดงนะครับ หาเส้นที่ตรงๆนะครับอันนี้ ก็บางร้านเขาก็ให้เลือกบางร้านเขาก็ไม่ให้เลือกนะครับ แต่ช่วงโควิดนี้ไม่มีร้านไหนแล้วไม่เข้าไปเลือกอาจจะมีอยู่บ้างครับแต่ก็ มีไม่เยอะครับ นะครับขนาดความยาวก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับประมาณนี้ เราตัดเลยนะครับให้เท่ากันนะครับเพราะว่าเราจะได้เทสได้หลายๆใบนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะมาตัดเลยครับผมก็ได้ตัดเสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแท่งที่ผมตัดเสร็จ ความยาวเท่ากันไหม โอเคนะครับเท่ากันเลยนะครับนี่นะครับความยาวเท่ากันเลย ก็ต่อมาก็จะมาดูวิธีการตัดใบพัดกันนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีผมเปลี่ยนจากแหวนเป็นเหรียญ2บาทดีกว่าครับเพราะว่ามี ทุกคนจะได้รู้กันแล้วว่าเหรียญ2บาทนะครับเป็นเหรียญสีเหลืองนะครับตัวนี้ เหรียญ2บาทตัวสีเหลือง เป็นสังกะสีนะครับเอามาทาบไว้เลยนะครับแล้วก็ตัดนะครับ ผมก็ได้นี่ครับเห็นเป็นวงไหมครับเอาอันนี้มาเทียบเอานะครับเอาเหรียญมาเทียบเอาแล้วก็วาดเป็นวงอย่างนี้นะครับแล้วก็ตัดกันได้เลย อันนี้ผมก็จะทำเป็นสูตรกี่ใบเลย ผมไม่เคยทำกี่ใบนะ นะครับสูตรที่ผมทำ ผมก็จะมีเป็นประมาณนี้3ตัวนี้นะครับสูตรที่ผมทำ ใช้ใส่ร่วมกันได้หมดนะครับมีสูตร2ใบ4ใบ3ใบ นะครับ ตอนนี้ที่ผมลองทำดูนะครับเป็นสูตร3ใบจะดีที่สุดนะครับตอนนี้ถ้าใช้เป็นมอเตอร์แบบผมนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับสูตร3ใบโฟกัสไหม นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสูตร3ใบ ก็ดูไปได้เลยผมไม่ห่วงนะครับ
เริ่มตัดกันเลยครับตัดตามเส้นเลยนะครับ ดูแล้วก็ตัดตามเลยนะครับ ตัดไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบ รีบมันจะไม่
เสร็จ นี่ใช้กรรไกรตัดก็จะเร็วครับสวยด้วย นี่นะครับถ้าซื้อของจีนก็ไม่กี่บาทหรอกนะครับกรรไกรเราก็จะมาหาจุดกึ่งกลางเลยนะครับ อุปกรณ์ที่เราทำไว้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมหาเสร็จเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมกลัวบาดมือนะครับ หลังจากที่ผมหาจุดกึ่งกลางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเราก็จะมาเจาะรูกันเลยนะครับ เจาะรูก็ใช้เป็นค้อนตอกนะครับ ผมขี้เกียจหาค้อนนะผมเลยใช้คีม มาดูกันจุดกึ่งกลางอยู่ประมาณตรงไหนแล้วก็ตอกเข้าไปเลยนะครับ หลังจากที่ผมได้เจาะรูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับต่อมา แล้วก็ จะ มาเชื่อมก่อนเลยนะครับ นี่นะเป็นตัวนี้ เราก็จะมาดูนะครับว่าระยะห่างของมันประมาณไหน มาดูกันเลย ใบแรกก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับอันนี้ผมทำหลายใบแล้วนะครับผมอยากทดลองแต่ละสูตรให้ทุกคนได้ดูนะครับ คุณไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอกครับว่าใบพัดจะอยู่จุดตรงไหนยังไง นะครับ ตอนแรกๆนะครับก็ อาจจะลองผิดลองถูกกันบ้างนะครับ ว่าใบแรกผมก็เป็นอีกใบหนึ่งนะครับผมอันนั้นผมทิ้งแล้วนะครับ ก็ถามว่าดีมากไหมก็ไม่ได้ดีมากอะไรนะครับใบแรก น้ำเทพจะไม่ขึ้นเลยแหละครับ แล้วผมก็มาลองเป็นใบที่สองครับ นะครับคือใบสี่ใบเมื่อกี้นะครับน้ำก็ขึ้นดีครับ ตะไบไปเลยนะครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ตะไบเสร็จแล้ว เพื่อที่จะได้เชื่อมตะกั่วติดนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราเจียเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เจียให้เงาเลยนะครับ ตะกั่วจะได้ติดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อมาเรามาบัดกรีกันเลยครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ หัวแรงเราร้อน นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ตะกั่วละลายแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมา เอาตัวนี้ใส่เข้าไปก่อนนะครับ ยัดเข้าไปเลย ยัดไม่ได้ก็หาอะไรตีเข้าไป อันนี้ผมยัดได้แล้วนะครับ นะครับ ตีไปเลย ตีเข้าไปเลย นะครับ ตีเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงนะจุดที่เราจะบัดกรีนะ ประมาณจุดตรงนี้ มาเริ่มกันบัดกรีกันเลยนะครับ นี่นะครับ เอาตะกั่วลงไปตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ คือจุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอทาประสานก่อนนะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้บัดกรีเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่มันก็ยังแกว่งอยู่นะครับ เราก็ปรับไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะตรงนะครับ ค่อยๆนะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับ อย่าไปใจร้อนนะ มันจะไม่ได้ไม่สวยตามที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวผมทำเสร็จเดี๋ยวผมให้ดู ตอนนี้ผมก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตรงแล้วนะครับ ก็ประมาณเราก็จะมาตัดใบพัดกันเลย อันนี้ผมว่าจะใช้เป็น5แถวใช่ไหมครับ ก็มาเริ่มตัดกันเลยจะได้ไหมครับ5แถว เดี๋ยวผมขอร่างไว้ก่อนนะว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับ ได้มาแค่4ใบนะครับ อันนี้เป็นสูตรสำหรับผู้เริ่มต้นเฉยๆนะครับ อันนี้4ใบ หรือว่าเราจะทำเป็นแบบนี้ครับ2ใบ ตรงนี้กับตรงนี้ ลองดูไหมครับ ผมก็ไม่เคยลองเหมือนกัน อ่ะ ไม่ลองไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะเป็นไง เราดูกัน ผมจากการได้ทำใบพัดมาเมื่อกี้นะครับ ผมแนะนำเนี่ยนะครับ ให้ทำจากตอนเป็นวงกลมก่อนนะครับ อย่าเพิ่งตัดนะครับ ให้เราเจีย ให้ใบมันหมุนกับท่อให้ได้ก่อนนะครับ ว่าจุดกึ่งกลางไม่ได้ตรงเป๊ะอะไรขนาดนั้นนะ เพราะผมไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรวัดนะครับ สมมุติใช่ไหมครับ อันนี้เป็นใบพัดใช่ไหม สมมุติใส่ไป เอ้ย หมุนซ้ายขวา ซ้ายขวาไม่ได้ แล้วก็มาเจียก่อนนะครับ มาเจีย เอาตะไบก็ได้นะครับ นี่นะ เอาตะไบก็ได้ เจียอย่างนี้ หรือว่าใช้ลูกหมูก็ได้นะครับ เจียนะครับ เจีย แต่ก่อนจะเจียนะครับ ให้บัดกรีเข้าไปกับตัวนี้ก่อนนะครับ บัดกรีเข้าไปกับตัวนี้ก่อน นี่ บัดกรีเข้าไปให้มันอยู่ตรงนี้ แล้วเวลาเจียนะครับ นี่นะครับ เราก็มาถู ถู ถู มือนึงแล้วก็หมุนไปนะครับ หมุนไป แล้วก็ใช้แรงผลักถูถูถูไปนะครับ จนกว่ามันจะหมุน กับอันนี้ได้ลื่นสบายนะครับ แต่อย่าให้มันไปเหลือช่องว่างเยอะเกินแบบสมมติเหลือช่องว่าง จากใบพัดห่างประมาณมิลนึงนี้ก็ ไม่ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ ผลสรุปคลิปนี้นะครับคือ ใบหักครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้าจะทำแบบนี้นะครับ ให้ใช้สังกะสีที่มีขนาดหนากว่านี้นะครับ อันนี้คือบางไปนะครับ บางมากเลย แล้วก็เปราะด้วยนะครับ แตกแล้วนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับ นี่ครับ กล้องโฟกัสไหมครับ เห็นไหมครับ แตกแล้วนะครับ ตอนนี้ ใบได้หักไปแล้วนะครับ ตรงนี้ชัดมาก เห็นไหมครับ จากที่มันติดกัน ตอนนี้ได้หักไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ฉีกไปเลย ผมแนะนำนะครับ ให้ใช้สังกะสีขนาดหนานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าใช้ขนาดหนา ก็โอเคเลยนะครับ ก็ถ้างั้นคลิปนี้ผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่าผมไม่ได้มีสังกะสีขนาดหนานะ เพราะว่าผมยังไม่ได้เตรียมเลยนะครับ ก็ขอจบการทำคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ